สวัสดีครับครูก๊อฟนะครับวันนี้ จะมา บอกแนะนำวิธีนะครับ ในการ ทำให้ดินนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นี้ หลักการง่ายๆหรือวิธีง่ายนะครับในการทำให้ดินเนี่ยมีประสิทธิภาพ มากขึ้นนะครับ งั้น วิธีง่าย นะครับก็คือนำเอาฟางเนี่ยนะครับ มาคลุมหน้าดินนะครับ เอาฟางมาคลุมหน้าดิน นะครับก็จะเห็นว่า เขาจะรักษาความชื้น นะครับ ให้ดิน นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ฟางเนี่ยดินนะครับก็จะแห้งนะครับการระเหย ของน้ำหรือความชื้นเนี่ย ก็จะ มีสูงขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเวลาที่เราลดน้ำไปนะครับเขาก็จะเก็บสะสมความชื้นของเขาเนี่ย ได้ดีนะครับ ดังนั้นเราจะเพิ่มประสิทธิภาพของดินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดินเปรี้ยวดินเค็มต่างๆนะครับหรือดินที่เสื่อมสภาพนะครับ ดังนั้นการรักษา สภาพของดินเนี่ยนะครับเราต้องให้ความชื้น นะครับให้ความชื้นให้มากนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง นะครับหน้าแล้งนะครับมันก็จะทำให้การระเหยของดินเนี่ยมัน การระเหย ของความชื้นในดินมันสูงขึ้นนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพของดินนั้น มันลดลง นะครับดังนั้นเนี่ย ก็แนะนำ นะครับ การที่นำเอาฟางเนี่ยมาเพิ่มประสิทธิภาพของดิน นะครับ เราก็จะทำเอาฟางเนี่ยคลุมดิน คลุมหน้าดินของเขาไว้นะครับ จะเห็นได้ว่า เขาจะมีความชื้นอยู่ในดินสูงนะครับใบของเขาก็จะไม่เหี่ยว นะครับอันนี้ก็จะเป็นการปลูกพริกนะครับแล้วก็ผสมผสานกับต้นมะละกอนะครับจะเห็นได้ว่า ต้นพริกและต้นมะละกอเนี่ย จะมีความชื้นสูง โดยเฉพาะใบของเขาเนี่ยจะมีสีเขียว นะครับสีเขียวเข้ม นะครับ ดังนั้นเราก็ควรรักษาสภาพของหน้าดินไว้นะครับ นี้ครูก๊อฟนะครับก็จะนำเกษตร นะครับเกษตรอินทรีย์ ครับแล้วก็ความรู้ต่างๆที่ สะสมไว้นะครับก็มาบอก นะครับ เห็นได้ว่า จะใช้ฟางนะครับในการ คุม หน้าดินนะครับ เพื่อป้องกันการระเหย นะครับก็ลองทำดูนะครับวิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการ เพิ่มประสิทธิภาพของดิน นะครับได้ง่ายๆนะครับ โดยการใช้ฟาง นะครับ จะช่วยให้เขาเนี่ย เจริญเติบโตได้ง่ายขึ้นนะครับแร่ธาตุในดินก็จะไม่สูญเสีย นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองทำดู นะครับ วิธีง่ายๆนะครับ นี่นะครับ สังเกตได้เลยว่า ต้นพริกนะครับที่ใช้ในการ ที่ใช้ฟางในการ คลุมหน้าดินไว้นะครับก็จะมีสีเขียวเข้ม นะครับ เพราะเขาจะรักษา หน้าดินเขานะครับ ให้ ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา นะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายนะครับ ในการ ดูแลนะครับและ เพิ่มประสิทธิภาพของดิน นะครับ ให้เขามีประสิทธิภาพได้สูงขึ้น นะครับให้เขามีประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ ใช้ได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยต้นมะม่วงนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะยงชิดนะครับ สังเกตดูนะครับว่าใบของเขาเนี่ยจะมีสีเขียวเข้มมากขึ้น นะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพของดินนะครับโดยใช้ฟาง นะครับง่ายๆนะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ ครับลองทำดูนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามการเพิ่มประสิทธิภาพของ ดินนะครับ อย่างเต็มประสิทธิภาพ นะครับ วันนี้ครูก๊อฟก็ขอสวัสดีครับ